สวัสดีครับผม ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์ม แม็คโครซิ่ง อุดรครับ คลิปนี้ก็พาทุกท่านครับ มาอยู่กับงานรถไถครับคูโบต้า L4018 แล้วก็ mu4902 นะครับ อยู่กับงานไถครับผม ก็ปราบหญ้าครับ ลกๆกันเลยทีเดียว ต่อต้าสายดันครับ เร็วแรงทะลุนรก <laughs> จัดไป นาก็เป็นนาวิ่งใหญ่ครับผม แปลงเดียวเลย เหมือนไร่เลยนะครับ เป็นไร่อะไรครับ นู่นไถไปถึงตรงชายป่านู่นครับ ไปแรงๆหน่อย <laughs> 4949 เอา โอ้ โชว์ครับนุ่น ไปแล้วแม่ ปล่อยไถไปเลย <laughs> วิ่งตามแล้วครับนุ่น <laughs> โอ้ วิ่งไปนุ่น รออยู่ข้างหน้านุ่นครับ ต่อต้า <laughs> เสียแบ็คเสียแบ็ค คูโบต้า L4018 เอ้า โอ้ เขาปล่อยไถแบบนี้ก็ได้ครับ <laughs> โอ้ เอาคนขับไปไหนเนาะนี่ มา <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ ถือเสียอะไรเอาไป <laughs> ตั้งหางได้ก็แบบนี้แหละครับ โอ้ <laughs> เร็วแรงทะลุนรก แต่ไม่แนะนำนะถ้าใครไม่ชำนาญครับ ค่อนข้างจะอันตรายครับผม เผื่อเกิดพลาดขึ้นมานี่โดนรถ เหยียบตัวเองได้ครับ เอาเสียแบ็คเอาบ้างวะ ฮะ4018เอาวะ ฮะ โอ้ ลงมาเมีย เอ้ยลงมา โอ้ย <laughs> เสียแบ็คไม่กล้าครับเสียแบ็ค <laughs> โอ้ยไอต่อตาแล้วนี่เสียแบ็ค ก็ไถง่ายๆครับเป็นดินทรายนะครับ แห้งๆเลย อ๋อ40ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับ เสียแบ็คเสียแบ็ค ช่วงล่างเขาจะต่ำนิดนึงนะครับของ L4018 บางคนถามว่าเวลามาไถด้วยกันแบบนี้นี่คิดยังไงนะครับ ส่วนเรื่องราคาไร่นั้นก็คิดไร่ละเท่าเดิมนะครับแต่ว่ามาหาร2นะครับสมมุติว่า ไร่ละ300นะครับ ก็หาร2เหลือ150นะครับ แต่ส่วนมาก น่าจะ อยู่ประมาณ350หรือเปล่านะครับ 49 คันนี้ก็เอานกบีดออกแล้วครับผม <laughs> คนขับบอกว่า เสียงดังหนวกหูนะครับ เอานกบีดออกเรียบร้อยครับ ก็เงียบๆเดิมๆไป รถเสียแบ็กมันคันเล็กครับไถตามตูดร่องของ รถใหญ่ก็จะเอียงนิดนึงนะครับแล้วก็ มันตะคอกแรงครับ โยกเยกโครงเพลง
ไป F4 ก็ไป F2 ตั้งกันครับ
<laughs> ฮะ ยังวะ
ต่อแล้วครับ
ต่อบ่ เอ้ยบ่แม่น โอ้ชนต่อจริงๆครับ <laughs> เสียแบ็ก มัวแต่คุยกับผมนู่น ต่ออย่างใหญ่ครับ <laughs>
บ้าบ้าขาดออกนี่เหรอ
เอา เขาจะเอาตอออกหรือเปล่า ไม่เหลือครับไม่เหลือ <laughs> โอ้49เอาออกไหม ไม่เหลือครับผม ระดับตอต้าสายดัน ตอนผุแล้วครับน่าจะหลายปีแล้วไปเลย แป๊บเดียวครับผมไถ2คัน เสียแบ็ก งาน6ล้อ น้อย ช่วงนี้ก็มาไถนาครับ นาแบบนี้น่าจะใส่เป็นข้าวหอมครับหอมภูพาน หรือว่าข้าวไร่นั่นเองนะครับ น่าจะใส่ข้าวไร่ครับ โอ้ยนี่แหละครับรถเล็กลงร่องรถใหญ่ <laughs> จะโยกเยกโครงเคลง ตามเลยตามเลย
เก้าสี่เก้า
<laughs> ให้ซีเก้านำวะ <laughs> ต้นนี้ก็เป็นต้นตาลครับ เสียแบกบอกว่าให้49จัดการเลย <laughs> มาแล้ว49ตัวแรง คนแรงกว่ารถนะ <laughs> เขาขับคันนี้เขาก็แรงนะครับ โตโยต้าเนี่ย โอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องฟีล์ม แม็คโครซิ่งอุดรด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ